อาการแบบไหนใช่กรดไหลย้อน มาลองเช็คสัญญาณที่บ่งบอกถึงอาการของโรคกรดไหลย้อนไปพร้อมๆกันกับเพลีฟนะคะ คนที่เป็นกรดไหลย้อนมักจะพบอาการแสบร้อนกลางอก โดยเฉพาะเวลาที่ทานอาหารมื้อหนักๆค่ะ นอกจากนั้นยังแสดงอาการขมในลำคอ เรอเปรี้ยว และกรดไหลย้อนยังส่งผลให้เกิดอาการอื่นๆอีกดังนี้ค่ะ เช่น การที่รับประทานอาหารแล้วรู้สึกเหมือนแน่นท้องจุกท้องอาหารไม่ย่อย รวมไปถึงอาการคลื่นไส้อาเจียนโดยเฉพาะหลังการทานอาหารค่ะ การหายใจลำบาก ไอถี่ หอบเหนื่อย บางครั้งก็เกิดจากกรดไหลย้อนได้เช่นเดียวกัน หากมีอาการตามที่เพลีฟได้เล่ามานะคะ แสดงว่าคุณอาจจะกำลังเป็นโรคกรดไหลย้อนอยู่ค่ะ โรคกรดไหลย้อนเป็นโรคที่ไม่ควรปล่อยไว้เด็ดขาดนะคะ เพราะมีความรุนแรงดำเนินมาจากโรคกระเพาะอาหารอักเสบและกรดเกินในทางเดินอาหารค่ะ ทำให้เกิดปัญหาของกรดไหลย้อนเกิดขึ้นได้ ดังนั้นที่ถูกวิธีควรที่จะเริ่มจากการปรับพฤติกรรม ร่วมกับการรักษาตามแผนการรักษาและใช้ตัวช่วยเสริมจากธรรมชาติในการดูแลปัญหากรดไหลย้อนที่ต้นเหตุและปลายเหตุ เพื่อไม่ให้ดำเนินไปสู่โรคที่น่ากลัวมากกว่านั้นคือมะเร็งกระเพาะอาหารและหลอดอาหารค่ะ